สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็เป็นวันจันทร์เนาะ พอดีผมได้พักร้อน4อาทิตย์นะ1อาทิตย์หมดไปแล้วไวมากๆ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมสวนครับ ของประเทศสวีเดนเมืองคาเทรินาโฮม อันนี้ก็เป็นจักรยานผมเอง ปั่นมาชิวๆ ตรงนี้ก็จะอยู่กลางเมืองเลยนะครับ รถนี่จะผ่านไม่ได้ครับ เฉพาะจักรยานมาได้ แล้วคนเดินเล่น เข็นเด็กเล่น เข็นแบบรถเข็นเหล็กเด็กอะครับ ตรงนู้นก็เงียบเหงาเนาะ เพราะว่าเนี่ยตอนที่ถ่ายอยู่ตอนเนี้ยเป็นเวลา2 ทุ่มแล้ว แต่ยังมีแดด ท้องฟ้ายังสว่างอยู่เลยครับ จริงๆแล้วนี่เป็นสีฟ้านะ เดี๋ยวผมลดแสง เนี่ยครับ ยังเป็นสีฟ้าอยู่เลย ตรงนั้นยังมีแดดอยู่เลย ตอนนี้2 ทุ่มแล้วเนี่ย อันนี้ก็จะเป็น ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นคอมมูนเนาะ ภาษาไทยเรียกว่าอะไร อำเภออะไรประมาณเนี้ย เขาก็จัดสวนสวยดีนะ เนี่ยครับ ตรงเนี้ยเมืองซิตี้ ถ้าเราเดินทะลุไปอย่างนี้ก็เป็นเมืองได้ เมืองนี้เมืองเล็กนิดเดียวครับ ตรงนี้ก็ทางไปโรงพยาบาล ขวามือหน่อยก็จะเป็นบ้านผม ไม่ไกลกันมากครับ เดินประมาณ 3 นาที 5 นาที 5 นาทีมั้ง ถ้าเดินไวหน่อยนะ พาเพื่อนๆไปชมสวนสวยๆ นี่ครับ ต้นไม้สวยมาก ไม่ใช่ต้นไม้สิ ดอกไม้ <laughs> ตรงนี้ก็จะมีเป็นเวทีเนาะ เวลาเขามีงานวันชาติของสวีเดนนะครับ หรืองานอะไร งานวันเด็กก็จะจัดตรงนี้ด้วยเหมือนกัน หรือว่าเทศกาลกินไข่อะไรเงี้ย เด็กๆก็จะมาระบายสีที่หน้าอะไรเงี้ย เป็นรูปไข่เนี่ยดอกไม้สวยไหมเวที ตรงนั้นก็จะเป็นร้านพิซซ่าครับ ถ้าใครเคยติดตามผมมาก่อนหน้านี้แล้วนานมาก 2 ปีแล้วมั้ง ตรงนี้ก็ยังไม่สร้างเลยนะ เป็นห้องกระจก เขาต่อเติมมาครับ แต่ก่อนมีแต่ตรงนั้นสีเหลือง ก็คงจะขายดีอะเนาะ แต่ตอนนี้เป็นช่วงติดโควิด ก็ปิดบ้างเปิดบ้าง ตรงนั้นเล่นกีฬาฟรีนะครับนั่น มีที่เล่นให้เล่นกีฬาฟรีด้วย แต่ว่าคนไม่ค่อยมาหรอก ส่วนมากก็จะมีแต่เด็กๆมาเล่น พวกคนที่เล่นกีฬาหรือซ้อมกล้ามเนี่ยก็จะไปแบบที่ประจำของเขาจ่ายรายเดือนอะไรอย่างงี้ <coughs> เดี๋ยวหมุนรอบอีกสักทีหนึ่ง เพราะว่าเราจะขยับไปตรงอีกฝั่งหนึ่งครับ โอ้ นี่ มีน้ำพุด้วย มีปลาไหม ไม่มีนะ สวยงามเนาะ เขาจัดสวนแบบสวยมาก แต่นี่ถ้ามืดกว่านี้นะครับ ยุงเพียบเลยนะเนี่ย ดึกๆเนี่ย แต่บังเอิญหน้าร้อนมันจะสว่างมาก 4 ทุ่มแล้วยังไม่มืดเลยนะ ที่สวีเดนเนี่ย ที่อื่นน่าจะเป็นเหมือนกันนะครับ เยอรมันอะไรเงี้ย เพราะว่าเยอรมันนี่คนไทยอยู่เยอะนะ เนี่ยครับร้านพิซซ่าสีเหลือง แล้วเขาก็ต่อเติมห้องกระจกตรงนั้นมา ตรงนี้ก็จะเป็นสวนเด็กเล่นนิดหน่อย สนามเด็กเล่น ตรงนี้ก็นั่งปิกนิกได้ แต่ถ้าปิ้งย่างน่าจะไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันจะใกล้แบบสถานร้านอาหารแล้วก็ที่พักอาศัย เดี๋ยวผมถ่ายยาวเลยแล้วกันนะไม่มีสต็อปแล้วกันเนาะอันนี้ใช้ระบบกันสั่นนะ ไม่ได้ใช้กิมบอลนะครับ น้ำก็ค่อนข้างจะสกปรกหน่อยเพราะว่ามันจะมีแต่พวกใบไม้ร่วงลงไป อันนั้นกอไผ่สวยนะ ในวิดีโออาจจะเห็นไม่ชัด เนี่ยตรงนี้ยุงจะเยอะมากๆเลยเนี่ย ถ้าดึกกว่านี้หน่อยเนี่ยยุงออกมาเต็มเลย ซอกต้นไม้ซอกดอกไม้เนี่ย ข้างในเป็นโพรงครับ ผมไม่รู้ว่าต้นไม้นี่มันชื่ออะไรนะ เป็นโพรงนะครับผมจัดสวนสวยนะ มือถือร่วงน้ำนี่ยุ่งเลยนะเนี่ย เดี๋ยวเดินทะลุออกไปตรงที่ผมเริ่มถ่ายมาแล้วกัน นิดหน่อย นู่นครับจักรยานจอดอยู่นู่น ลดแสงหน่อย สวยนะ น่านั่งเล่นมากครับ แต่ยุงกับแมลงนี่จะเยอะหน่อยครับ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะมีจระเข้อยู่ตัวนะ นี่ไง <laughs> หาง มุมนี้เหมือนญี่ปุ่นอยู่นะ ดูหัวจระเข้สักหน่อย ตรงนั้นก็เป็นที่เด็กเล่น ส่วนมากครอบครัวเขาจะพาเด็กมาเล่น สนามเด็กเล่น โอเคครับ เพื่อนๆก็พอจะมองออกเนาะ เมืองนี้เป็นเมืองเล็ก จัดดอกไม้สวยงามมาก ดอกไม้สวยมากครับ นี่ครับต้นไม้ที่เป็นโพรงๆ จริงๆแล้วมืดมากเลยนะในนี้ผมเปิดแสง เด็กๆมั้งชอบมาวิ่งเล่นพวกเด็กซนๆหน่อย อ่ะลดแสง สวยเนาะ เดี๋ยวพาไปดูที่ออกกำลังกายสักนิดนึงครับผม <coughs> ผมเพิ่มแสงอีกนิดนึง ที่ออกกำลังกายมีให้2ชิ้นครับ ส่วนนอกนั้นก็จะเป็นของที่เด็กเล่นครับ เห็นไหมครับผมรถจะเข้ามาไม่ได้ครับ ห้ามเข้า กลับมาตรงจักรยานครับ จักรยานที่นี่จอดนี่ต้องมีที่ล็อกนะ ไม่งั้นครับ ไม่เกิน10 นาทีหายแน่นอน ขนาดเก่าๆยังหายอะ ใหม่ๆสวยๆจะเหลือเหรอ ผมเคยหายไปแล้วคันหนึ่ง แบบนี้เลยอะ โอเคเดี๋ยวเอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวหมุนให้ดูอีกรอบนึง ก็จะมีจูงหมามาบ้าง จูงเด็กมาเล่น คนแก่เดินมาชมสวนอะไรเงี้ยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ